สวัสดีครับทุกคนคุณอยู่กับผม BADZNEW หวังว่าทุกคนจะสบายดีกันนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดความรู้สึกหลังที่จากที่เล่นเกม Rise of the Ronin ไปแล้วทั้งหมด สิบหก ชั่วโมงนะว่าผมรู้สึกยังไงกันบ้างกับเกมนี้ เหมือนเดิมนะครับ ก่อนไปรับชมความคิดเห็นของผมนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เป็กแล้วก็ซัมโอทำคลิปดีๆในช่องนี้กันต่อไป ถ้าเกิดว่าพวกคุณพร้อมกันแล้วก็ let's go สำหรับ Rise of the Ronin นะครับ ถูกสร้างโดย Team Ninja ซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่ทะเยอทะยานมาก ๆ เลยของทีมนี้ เพราะว่าใช้เวลาในการพัฒนาเนี่ยถึง เจ็ด ปีเลยนะ และตัวเกมเนี่ยเป็น Open World เกมแรกด้วยของทางทีมนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่รู้จักทีมนี้ Team Ninja คือทีมอะไรนะครับ ก็คือเป็นทีมที่สร้างเกมที่มีชื่อเสียงอย่างเช่น Ninja Gaiden Nioh แล้วก็ Wo Long นั่นเอง เนื้อเรื่องของเกมเนี่ยอยากให้ไปเสพมันเองนะครับ ผมไม่อยากพูดมากตรงนี้ เพราะว่ามันมีซับไทยเนาะแล้วก็เนื้อเรื่องก็ไม่ได้มีความโดดเด่นจากเกมปัจจุบันเท่าไหร่นักนะครับ แต่ว่าก็อยากให้ไปเสพมันเองในส่วนของเนื้อเรื่อง เรามาพูดกันถึง gameplay ดีกว่าไอ้เรื่องนี้น่าสนใจผมมองว่ามันน่าสนใจตรงที่ว่า เขาน่าจะได้รับแรงบันดาลใจจากเกม Open World เกมอื่นๆ มาพอสมควรเลยล่ะ อย่างเช่น Ghost of Tsushima หรือว่า Assassin's Creed หรือแม้กระทั่งเกมอื่นๆ ที่แบบเป็น Open World ที่แบบว่าสามารถล่อนหรือว่าบินได้อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ Activity เนี่ยมีค่อนข้างเยอะ อย่างเช่นสะสมแมว คุยกับหมาจับหมาจับโจร หรือแม้กระทั่งอันเนี้ยเหมือน Ghost of Tsushima มาก ๆ เลยก็คือว่าเราเคลียร์แคมป์โจรที่แบบว่าโจรเข้ามายึดหมู่บ้านนะนะ แล้วก็จะมีชาวบ้านเนี่ยกลับเข้ามาใช้ชีวิตอาศัยอยู่เหมือนเดิมหลังจากที่เราเคลียร์เสร็จเป็นไง คือ Ghost of Tsushima เลยอะแล้วก็จะมีแบบเหตุการณ์ที่มันจะไม่โชว์ใน map เป็นเหตุการณ์ random อันนี้คือเห็นแล้วต้องรีบไปทำไม่งั้นมันจะหายไปอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็มีจุดถ่ายรูป ต้องไปถ่ายรูปตามที่แบบว่าเขากำหนดว่าแบบต้องถ่ายกี่รูปต้องถ่ายอะไรอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็ทำออกมาได้โอเคครับ เล่นมันเพลิน มีแบบว่าเจอกับผู้เล่นคนอื่นที่เป็นแบบว่าไม่ใช่ผู้เล่นที่แบบว่าออนไลน์แบบ real time นะ แต่อาจจะเป็นโรนินคนอื่นที่แบบว่าเดินเดินอยู่ แล้วเราก็สามารถที่จะเข้าไปตีสู้ด้วยได้เพื่อที่จะเอาเกียร์ที่เขาใส่ระบบนี้ก็เหมือนกับ Nioh แหละครับ ที่เราแบบไปปลุกศพคนอื่นขึ้นมาเนาะแล้วก็ตีเขาเพื่อที่จะเอาเกียร์ที่เขาใส่หรืออะไรอย่างเงี้ย ส่วนระบบด้านอื่นๆเนี่ยผมมองว่าเขาก็ยังคงลายเส้นของ Team Ninja อยู่อย่างเช่นพวก stat ของอาวุธ stat ของเสื้อเกราะสามารถที่จะ move ได้แบบว่า move จากชิ้นเนี้ยไปอีกชิ้นหนึ่งชิ้นที่เราพอใจแล้วก็ไอชิ้นที่เรา move ไปเนี่ยก็จะถูกทำลายไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มีการผูกสัมพันธ์ไอ้ระบบผูกสัมพันธ์เนี่ยก็คือเหมือนใน Wo Long เลยก็คือเมื่อเราผูกสัมพันธ์กับตัวละครตัวหนึ่งเนี่ยไปสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยมันก็จะมีขั้นเนาะแบบว่าเป็นเพื่อนกันเป็นมิตรสหาย เกิดมาเป็นพรหมลิขิตกันเพื่อที่จะเจอกันอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีรางวัลในแต่ละระดับขั้นตอนของการผูกสัมพันธ์ ส่วนระบบ combo และระบบต่อสู้ combat ในเกมนี้ผมว่าเป็นสิ่งที่แบกเกมนี้ในระดับหนึ่งเลยผมรู้สึกว่ามันสนุกดีในเรื่องของตัวระบบ combat นะมันก็จะเน้นไปที่อาวุธแต่ละอาวุธก็จะมี stance ต่างกันแต่ละ stance ก็จะมีท่าเทคนิค fighting เนี่ยต่างกันอีกเช่นคาตานะบางอันก็แบบเป็นการเอาดาบเข้าไปในฝักแล้วก็ฟักออกมาแล้วก็ฟันอย่างรวดเร็วหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือบางอันก็เป็นแบบว่ากระทืบเท้าแล้วเอาดาบขึ้นเพื่อแบบเกิดคลื่นกระแทกทำให้ศัตรูมึนงงอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ stance แต่ละ stance ใครที่เล่นนิโอมาโวลองมาก็จะรู้อยู่แล้วแล้วมันมีอาวุธค่อนข้างเยอะแล้วแต่อาวุธเนี่ยมี stance หลาย stance มากๆโดยเฉพาะคาตานะนะผมมองว่าคาตานะเกมนี้เขาเน้นไปที่คาตานะคาตานะเนี่ย stance เยอะเป็นสิบเลยแต่ละ stance เนี่ยนะก็จะมีระดับเลเวลของมันด้วยว่าเลเวลหนึ่งก็จะไม่ค่อยแข็งแกร่งเท่าไหร่พอเลเวลสองเนี่ยก็เริ่มจะแกร่งขึ้นแล้วเลเวลสามก็จะเริ่มจะแข็งแกร่งขึ้นไปอีกต้องบอกว่ามันคล้ายๆเกม Souls ตรงที่ว่าแต่ละ stance มันจะไปผูกกับ stat ผูกกับ stat สติปัญญาผูกกับ stat ความแข็งแกร่งผูกกับ stat ความคล่องตัวอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องเลือกใช้แล้วแต่เลยว่าเราจะเลือกใช้แบบไหน ระบบนำทาง quest ค่อนข้างง่ายเหมือนเกม Open World ทั่วๆไปเลยก็คือว่าเรา track quest ปั๊บมันก็จะ mark ใน map ให้เราแล้วแล้วก็จุด warp เนี่ยมีเยอะแยะเลยธงที่เขามีไว้ให้เรา fast travel เนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วก็สะดวกสบายมากๆครับ ในส่วนของเรื่องงานภาพสำหรับผมนะผมมองว่ามันก็ไม่ได้เป็นจุดด้อยสักทีเดียวอ่าคือผมเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ซีเรียสกับในเรื่องของกราฟิกนะถ้ามันไม่ได้แย่จนแบบเหลี่ยมมาเป็นดินน้ำมันจนเกินไปหรืออะไรอย่างนั้นนะนะสำหรับผมผมมองว่า Rise of the Ronin เนี่ยภาพเขาก็โอเคครับไม่ไม่ได้ถึงกับประสบอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ถึงกับแย่อะไรอย่างเงี้ยก็คือมันไม่ได้มีผลอะไรกับผมเท่าไหร่แต่สำหรับหลายๆคนก็อาจจะมีผลนะอันนี้แล้วแต่มุมมองแต่สำหรับผมแล้วภาพมันก็โอเคครับแต่ถ้าเกิดว่าดีกว่านี้ได้ก็ก็จะโอเคมากกว่านี้แต่อันนี้มันก็โอเคแล้วสำหรับผมนะ ในเรื่องของเสียงอันนี้ต้องชมว่าเสียงทำออกมาดีในเรื่องของระบบ combat เวลาที่สู้กันเวลาเวลาที่ดาบมันปะทะกันแล้วแบบมันเกิดเสียงดังเช้งชังหรือว่าแบบเปี้ยงป้างโป้งเป้งอะไรอย่างเงี้ยคือเสียงอะทำออกมาค่อนข้างเร้าเวลาที่เราแบบว่าเข้าสู่ฉากต่อสู้แล้วต้องมีการฟันกันเกิดขึ้นหรือยิงกันเกิดขึ้น คือ feeling อะมันเป็นมันเป็นอารมณ์เหมือนจะไม่ซามูไรสักทีเดียวผมต้องบอกว่าเกมเนี้ยมันมีความเป็นตะวันตกเข้ามาเพราะว่าด้วยเนื้อเรื่องด้วยยุคสมัยในตอนนั้นนะครับ คือวัฒนธรรมของทางตะวันตกเนี่ยมันกำลังถูกเข้ามาคราวนี้เราจะเห็นและบ้านเมืองเนี่ยมันจะไม่ได้มีแค่บ้านเมืองสไตล์ญี่ปุ่นแต่จะมีบ้านเมืองสไตล์ของตะวันตกด้วยอันนี้คือสิ่งที่ผมชอบมากๆเลยนะ ก็คือเราจะเห็นแบบมีธงชาติของประเทศญี่ปุ่นธงชาติประเทศฝรั่งเศสอเมริกาหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเราก็จะอ๋อ อืมมันเป็นประมาณนี้เนาะเหตุการณ์อะไรอย่างเงี้ยเราจะรู้แล้วว่ามันมีการแบบว่ารับวัฒนธรรมอื่นๆเข้ามา ได้มีการเห็นแบบถ้าใครเคยเล่น Like a Dragon Ishin คืออย่างนั้นเลย ก็คือจะเป็นแบบซามูไรที่ถือดาบข้างนึงแล้วถือปืนพกข้างนึงอย่างเงี้ย แต่ผมกลับรู้สึกว่าไอ้ Ishin เนี่ยทำระบบ combat ออกมาไม่ไม่ไม่ได้สนุก คือคือเอาจริงๆแล้วเนี่ยมันคนละสไตล์กันเนาะอันนั้นน่ะเขาทำออกมาแบบผมรู้สึกว่ามันไม่ไม่ถึงอะแต่กับเกมนี้ปืนไม่ว่าจะเป็นปืนพกที่แบบว่าหยิบจับออกมาแล้วยิงได้เลยแบบรัวๆแบบระหว่างที่สู้กับศัตรูอยู่ หรือจะเป็นปืนยาวที่แบบว่าต้องเล็งก่อนยิงอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเขาทำออกมาได้สะใจแล้วเวลายิงเนี่ย headshot ทีหัวขาดเลือดพุ่ง เรื่องความ gore หรือว่าเรื่องความรุนแรงเนี่ยนะ ในเกมนี้ผมว่าค่อนข้างมีความรุนแรงสูง ก็คือฟันทีนึงไส้แตกตัวขาดหัวขาดอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันปรับได้นะสำหรับคนที่อาจจะแบบไม่ชอบความรุนแรงตรงนี้ แต่สำหรับผมผมชอบแล้วผมก็รู้สึกว่าผมฟินเนาะเวลาสู้อะไรเงี้ย ปรับยากสุดนี่ตึงอยู่นะครับเกมนี้ ก็ไม่ได้ว่ามันจะง่ายสักทีเดียวอะไรเงี้ย แต่ว่ามันเป็นเกมที่เล่นเพลิน อ่ะผมสรุปเลยแล้วกันนะ สรุปภาพรวมของเกมนี้ ผมรู้สึกว่ามันเล่นแล้วมันคล้ายๆกับหลายๆเกมที่เป็น Open World อยู่แล้ว อย่างเช่น Ghost of Tsushima Assassin's Creed Immortal Fenyx หรืออะไรพวกนี้ครับ คือมันมีความองค์ประกอบหลายๆเกมอะผมว่าเขาน่าจะไปดูเกมพวกนี้มาเยอะ แล้วก็เอามาทำเกมของตัวเอง ผมไม่อยากตัดสินมาก เพราะว่าอันเนี้ยต้องบอกว่ามันเป็นเกม Open World เกมแรกจากทีมนี้ และเขาก็ใช้เวลาในการพัฒนาค่อนข้างนานเนาะ ผมไม่ได้รู้สึกผิดหวังอะไรครับ ผมอาจจะรู้สึกอย่างเดียวก็แค่ มันเป็นเกมที่ผมจะทำอะไรต่อดีวะนึกออกไหม คือ Objective มันเยอะ Activity มันเยอะ บางทีเราเปิด map ขึ้นมาเนี่ย มันกระพริบเต็ม map ไปหมดเลยอะผมก็เอ๊ะ เราจะไปไหนก่อนดีวะ มันจะมีความคิดอยู่ในหัวผมอย่างเงี้ยเสมอเลย ว่า อืม คือผมไม่ได้เป็นคนที่เล่นแล้วแบบว่าผมจะเดินตามเนื้อเรื่อง main story อย่างเดียว ผมชอบที่จะแวะไง แต่คราวเนี้ยเมื่อจุดแวะมันเยอะเกินไปเนี่ย แวะไหนดีวะ อืม มันเกิดคำถามนี้เกิดขึ้นมาบ่อย ถ้าเกิดว่าเป็นความรู้สึกของผมนะ จุดเดียวที่ผมรู้สึกว่าผมติ ก็คือว่าผมชั่งใจในการเล่น มัน มัน มันมีความชั่งใจ มันแบบว่า เอ๊ะ มันอันนั้นก็น่าไป อันนี้ก็น่าไป แล้วไปไหนดีวะ ก็เลยนั่งนิ่งๆ แล้วก็แบบว่าใช้สมาธิคิดอยู่สักพักนึงก่อนที่จะเดินหน้าต่อ อะไรอย่างเงี้ย มันจะมีความคิดอย่างนี้เสมอ โดยรวมแล้วใครที่เป็นแฟนของทีมนินจาเนี่ย ผมว่าคุณก็ไม่ควรพลาดเกมนี้ด้วยประการใดทั้งปวงครับ คุณควรเล่น คุณจะได้เห็นผลงานของเขาในแบบ Open World ในอีกแบบหนึ่งที่ไม่ได้เป็นแบบว่าเส้นตรงเหมือนนิโอ แต่ถ้าเกิดว่าคุณหวังว่าจะได้เห็นอะไรที่แบบว่ามันเวอร์วังแบบท่าแบบอลังการแบบนิโอหรือว่าโวรอง คือแบบกระโดดหมุนตัวฟันหรืออะไรพวกนี้หรือว่าแบบแสงสี colorful ที่มัน flashing แบบว่าแบบมีการเอาพลังปราณออกมาฟาดแบบแบบแสงสีฟ้าแสงสีส้มแสงสีเหลืองปะทะกันอะไรอย่างเงี้ยเกมนี้ไม่มี เกมนี้ค่อนข้าง real เกมนี้จะเป็นการแบบว่าใช้ดาบ ใช้หอก ใช้ง้าว ใช้ปืนยิงกันอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันจะไม่มีอะไรที่มันแฟนตาซีอย่างนั้นเลย ให้เห็นนะ ไม่มีผมบอกเลยว่าไม่มี โดยรวมแล้วมันเป็นเกมที่เล่นได้เรื่อยๆสำหรับคนที่ชอบ Open World หรือชอบทำอะไรหลายๆอย่างอ่ะ ผมว่าไม่ผิดหวังแน่นอน คือมันมีอะไรที่ทำเยอะ มันมีอะไรที่แบบว่าจะดึงดูดความสนใจคุณให้แบบว่าไม่ไปที่ quest หลักอย่างเดียว เพราะว่ามันไม่ได้มันมันก็ไม่ได้ยากอะเกมมันมีให้ปรับระดับความยากด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะไปไหนก็ได้เอาจริงๆ แต่ว่าสังเกตเลเวลที่จะไปหน่อยก็ดีนะครับ อ่าเกมนี้เหมาะกับใครนะครับ ถ้าเกิดว่าถามว่าเกมนี้เหมาะกับใครถามผมนะ ผมจะบอกว่าเหมาะกับคนที่เป็นติ่ง Team Ninja นะ เป็นติ่งเกม Nioh เป็นติ่งเกม Wo Long ทีมเนี้ยออกมากี่เกมเนี่ย อยากจะจัดทุกเกมอยู่แล้ว แล้วก็อยากจะเห็นว่าถ้าเกิดว่าเป็นทีมเนี้ยทำ Open World มันจะออกมาเป็นยังไง นี่แหละ คุณจะได้เห็นในเกมเกมนี้เลย มันเป็นอารมณ์เหมือนกับคนที่เป็นติ่ง FromSoftware อะอย่างผมอย่างเงี้ยก็เป็นติ่ง FromSoftware เนาะเล่น Dark Souls เล่น Sekiro เล่น Bloodborne มาเนาะเล่นอะไรมาอย่างเงี้ย พอได้ข่าวว่า FromSoft เนี่ยจะทำ Open World ก็คือ Elden Ring นั่นเอง อ่ะ นั่นแหละมันเป็นความรู้สึกเดียวกันนะครับ พอได้เล่นแล้วก็รู้สึกเหมือนเหมือนกันเลย อารมณ์คล้ายๆกันนะครับ ก็ฟินไปอีกแบบหนึ่งเนาะ สรุปแล้ว Rise of the Ronin เป็น Open World ที่เล่นสนุก แต่ถามว่ามันมีอะไรที่มันแตกต่างไปออกไปจาก Open World อื่นๆ ถามว่ามันแบบ Big Bang เลยไหมแบบว่าแบบเฮ้ย น่าจดจำหรืออะไรอย่างนี้เลยไหม มันก็อาจจะไม่ขนาดนั้นครับ แต่สำหรับแฟน Team Ninja ก็ไม่ควรพลาดอย่างยิ่งนะครับ กับเกมนี้นะ ผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาด เล่นได้เรื่อยๆครับ สนุกระบบ combat ดีนะครับ โอเคก็จบไปแล้วนะครับ กับความรู้สึกหลังจากที่ผมเล่นไปทั้งหมด สิบหก ชั่วโมง หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคอนเทนต์แบบนี้กัน ยังไงเจอกับผม BADZNEW ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมไปก่อน สวัสดีครับ